กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม brawl stars นั่นเองนะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่า คลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นสไปนั่นเองนะ เดี๋ยวหาเพื่อนร่วมตายก่อนนะ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่าไม่รู้ ไม่มาไม่เป็นไรรอก่อน กดเข้าไป มาหรือเปล่า โอเคมาครับอย่างนี้ต้องพาไปแล้วต้องแบกแล้วคุณผู้ชมสไปค์ผมเนี่ยแบกได้ทุกคนนี่ ต้องโม้สักหน่อย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะน้องสไปค์ของเราเนี่ยก็บอกเลยว่า ผมได้ค่อนข้างเก่งเลยนะ <laughs> กูเก่งทุกตัวเลยเฮีย ปากมึงเนี่ยเก่งจริงๆ <laughs> โอ้ เอาละตอดไป เน้นตอดครับผมคุณผู้ชม ตอดให้เจ็บ เอาให้ร้องร้องให้ซีดซีด เออนะไม่สวนไม่สวนโอ้โหเป็นไงล่ะโอ้ฝ่ายตรงข้ามมันสวนวางแต่ว่าเพื่อนเราก็ cover ดีอ่ะ มึงไปไหนแล้วล่ะ นี่ไงโชว์อิโมจิด้วยเฮ้ยสเปรย์พูดผิดมันคือสเปรย์นะครับคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดมันคือสเปรย์ กูพูดมากอย่างวะแต่ช่างเถอะ <laughs> ไม่เป็นไร ขอให้โหดก็พอแล้ว โอ้โหล่วงไม่ดี บอกแล้ว รู้เยอะไอ้เวนเป็นแค่ไดนาไมต์แท้ๆโอ้โห ทำไมมันห้าวอย่างนี้วะลุงฮะ ห้าวจังวะลุงฮะ มาหาติดโลไปดีเฮ้ยจะปับปับปับน้องหัวเขาเฮ้ยโชว์ โอ้โหไม่ได้แอมบี้หรอกน้องโอ้โหเป็นไงล่ะ สเต็ปโยกไม่รู้จักหรอเฮ้ย แล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยแน่เฮ้ยโอ้โหกูแตกโอ้ โหต้องโทษเพื่อนนะครับคุณผู้ชมมันไม่ล็อกให้ผมโอ้โห ถ้าล็อกให้เมื่อกี้ผมไม่แตกหรอก เชื่อผมดิ โอ้โหกูว่าตายอีกหนึ่งวิกูเกิดเพื่อน <laughs> หลอด โอ้โหโอ้โหรวยรวยรวย ส่งห้าวอย่างวะฮะ โอ้ โห เราเป็นคนบวกสุดนะคุณผู้ชม <laughs> กูเข็ดแล้ว โอ้โหเล่นเหลือ16แต่ก็เท่านั้นแหละไม่มีใครฆ่าพี่ได้หรอกน้อง พี่หลบกันแล้วกัน นั่นนะ นั่นนะ เฮ้ย อะไรเฮ้ยเฮ้ยเจ้าฮบฮบหัวเจ้าหัวหัวโอ้ กูเอียงจะตกเตียงอยู่แล้วเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันเลยดีกว่านะ จับมากับ คนเมื่อกี้เนี่ยเขากดออฟไลน์ไปแล้วนะ คือว่าผมแบกเยอะเกินนะให้ผมแบกเยอะเกินก็เลย ออกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับคุณผู้ชมมา น้องสไปค์ของเราเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างโหดเราไม่ต้องกลัว ถ้าผมพลัง11นะบอกเลยว่าใครก็ได้ นาทีนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้เราพลัง9อยู่ติ่มๆไว้ก่อนแล้วกัน เนาะ เอาไปดีเอาไปดีโอ้โหมึงเข้าตรงกลางอย่างนี้มึงไม่ล่ารอดแล้วเพื่อนเอ้ยกูบอกเลยนั่นไง <laughs> เซนส์ผมมันดี ดีเหลือเกินเฮ้ยโอ้โห ไอเวนพี่แค่สไปแท้ๆเดี๋ยวเจอกู คิดว่าสายฟ้า5แล้วพลังเยอะกว่าพี่แล้วพี่จะกลัวหรอน้องฮะ ให้2พี่ยังไม่ร้องเลยนะ โอ้โหอุ้ยเจ็บว่ะ ไม่เป็นไรเอาไหมสู้ได้อยู่เอ้ย เฮ้ยเพื่อนแม่งไม่ล็อกให้ผมเลยว่ะโอ้โห แม่งมัวแต่ไปหาทีมอื่นมาสู้อยู่นั่นแหละ เหมือนว่างอ่ะช่วยกูเล่นดิโอ้ กดฉีดสเปรย์เลย ประท้วงกูไม่พอใจโอ้โห อันไหน โอ้โหเกือบตายกูโดนไป2ทีไงเนี่ย แม่ นี่ไงเช็ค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 ไป เป็นไงล่ะ วางดักไว้ก่อนครับคุณผู้ชมไล่มันหนีไปนะ ซึ่งบอกเลยว่าผมคำนวณมาเยอะแล้ว บอกเลยว่า ถ้าเป็นไปตามคาดเนี่ยผมต้องได้ถ้วยแน่นอนนะ เอ้ยกูว่าเริ่มไม่เป็นไปตามคาดแล้วมันเล็งกู เฮ้ยโอ้แม่งเอ้ยแม่ง ทำไมไม่เล็งพวกนั้นวะโอ้ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าโอ้โห โอเคครับคุณผู้ชมมาลุยกันเลยดีกว่านะเกมสุดท้ายแล้วกันนะ ซึ่งก็บอกเลยว่าจับมากับ555บวกเหมือนเดิมแหละ บอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะพาเขาเอาถ้วยสักหน่อยแล้วกันนะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า ผมตายนั่นเองนะก็เลยไม่ได้ถ้วยแต่ไม่เป็นไรนะเกมนี้เดี๋ยวผมพาได้ถ้วย ไม่ต้องห่วง ก่อนอื่นไล่นี่ออกไปดีบัตเนี่ยแม่ง มึงเป็นตัวที่กูไม่ชอบอ่ะเอาตรงๆเพราะกูไม่ได้เล่นเองไงโอ้โหกูเลยไม่ชอบ โอ้โหด้านล่างก็ มันเหมือนจะมาโซยทีละนิดทีละนิดอยู่นั่นแหละ มาดิ ก็เข้ามาดิ ก็เข้ามาดิ ก็โดนใส่สักทีดิวะโอ้โหแม่งโดดก็ไม่ตรง เพื่อนเราแม่งไม่ work เลยว่ะคุณผู้ชมคิดว่าไงวะ พักหลังนี่กูเริ่มจะด่าทุกคนแล้วเนี่ย โอ้โห อ้าวล่วงไม่ดีโอ้โห มัน easy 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 เลยเนาะเฮ้ย เอาวางดักไว้ก่อนเลยชึบชึบชึบโอ้โหอีก10 วินู่นไหนต้องยิงมั่วๆไปก่อนแล้วกัน ชึบชึบชึบ ชึบชึบวับนี่วางไว้ดักไว้มันจะมาดิโอ้โหพูดไม่เป็นศัพท์แล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> โอ้โหไม่มีที่เล่นเนาะเฮ้ย โอ้โหโอ้โหมิสเตอร์พี ก็แบบว่าผมแบกได้อยู่แล้วอะครับคุณผู้ชม มึงจะไม่พอใจอะไรโอ้ทีมเดียวกันแท้ๆกดอิโมจิใส่แม่งแล้วโอ้ยนี่มันสเปซดีกว่า <laughs> ลืมไปโอ้กูตายเลยโอ้โห แม่ต้องโทษใครว่าจังหวะเนี้ย <laughs> โอ้ โอเคเอาใหม่อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะเมื่อกี้ไม่ได้ถ้วยว่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่เสียถ้วยก็โอเคอยู่แต่ว่าเกมนี้แหละเกมนี้แหละถ้าไม่ได้ถ้วยเดี๋ยวกูไม่ปิดคลิปบอกเลยโอ้โห มาดีจะบีทงบีทีสอะไรไม่กลัวหรอก พึ่งน้อยพึ่งน้อยเหรอเราอ่ะ โอ้โหด้านบน นายพรานเหรอนายพรานเหรอโอ้โห เป็นไงล่ะเจอกระบองเพชรมหัศจรรย์กูเข้าไป เจ็บไหมเล่า ต้องตามบอกเลยแน่แน่ รู้เยอะไอเวน มา ไม่ต้องห่วงกูตามไปสุดขอบแมปอยู่แล้ว ไม่ได้เล่นแน่วันเนี้ย โอ้โหเป็นไงล่ะ กดดันหนักๆเข้าไว้โอ้โหนี่แหละสไตล์พี่ ในเมื่อพี่จนตอกพี่ก็ต้องเล่นสไตล์นี้แหละน้องเอ๋ย <laughs> บังอาจบังบีบบังคับให้พี่ต้องทำ น้องต้องโดนหนักๆแม่ โอ้โหน้องบัตเอ้ย ไม่มีสตันอย่างนี้มึงเสร็จกูแน่นอนไม่ต้องห่วง มึงเสร็จกูแน่นอน โอ้ยทำไมมัน easy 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 ไงเนาะ โอ้โหสวยงามมากเพื่อนเป็นไงล่ะโอ้ผมแบกเองแหละ พอแพ้กูก็โทษคนอื่น <laughs> พอชนะกูก็บอกกูแบก <laughs> สุดยอดเลยว่ะ <laughs> โอ้โหเป็นไงล่ะโอ้ ข้าก็ได้จะไม่แบกได้ไง <laughs> วางไปดิโอ้โหเลือดเป็นหมื่นเลยวะก็ถือว่าต่อให้แล้วกันเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เพื่อน นายต้องไป นายต้องไปเป็นโล่ให้เราแล้ววะเฮ้ย โล่มนุษย์ดิเพื่อน โอ้โห จัดการเป็นโล่มนุษย์ให้ผมดิ เอาดิโอ้ยนั่นแหละนั่นแหละกูดักให้กูดักให้โอ้โหโดนแน่นอนล่วงแน่นอนจังหวะนี้ล่วงแน่นอน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห ได้ถ้วยก็โอเคแล้วคุณผู้ชมแหมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เราก็แค่นี้ดีกว่านะ ซึ่งก็บอกเลยว่า ก็ปิดคลิปไปแค่นี้ละกันนะก็ขอบคุณสำหรับการมาเล่นด้วยของ5บวกนั่นเองนะ ถือว่าโอเคเลย ปิดคลิปแล้วกัน